กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เมื่อนี้ก็เดินทางมาหาพ่อนาคนะครับมาหาพ่อมากเช่นเคยนะครับเนาะมาติดตามความคืบหน้าของว่าของพ่อมาก เพิ่นเป็นอยู่จังไดครับ เอฟ ซี ครับแล้วเพิ่นฝันดีบ่นะครับเนาะก็โค้งสุดท้ายมือสุดท้ายก็ว่าได้นะครับเนาะมาหาเพิ่นก็พร้อมกับสิได้อ่านำอ่า เงินในเล็กๆน้อยๆมามอบใส่มือให้เนาะครับเนาะเพราะให้เพิ่นได้ซื้ออยากซื้อกินครับ เอฟ ซี ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ ขอสำคัญก็ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเตือนเอาไว้ครับเพื่อว่าสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะขอความอนุเคราะห์จาก เอฟ ซี ทุกท่าน ขอไลค์ขอแชร์นะครับเด้อแต่ว่าเพิ่นสิอยู่คือบ่อยู่กับบ่ฮู้จักเนาะครับเนาะย่างมากลับมา ขึ้นไล่รถไปหาเพิ่นครับว่าเพิ่นอยู่บ้านบ่ คันเพิ่นบ่อยู่ก็ ค่อยสิว่าไปอีกอย่างหนึงเนาะครับเนาะซึ่งต้นงวดก่อนนี่พ่อไสวก็มาพามาส่องเห็นเลขหกเจ็ดอยู่ต้นขามลงให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเด้อ ไอ้เนาะอยู่บ่เนาะโอ้อยู่อยู่บ่ตัวนี้มา อ่าหวัดดีพ่อหวัดดีครับ โอ้เป็นจังไดเนาะสำบายดีบ่พ่อ
บ่ปานใด
บ่ปานใด กินข้าวแล้วบ่
ฮะ
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ว่า
ว่า
อย่าถามเนาะ
<laughs> เอาเดี๋ยวสิ จักหน่อยเนาะฝันดีแล้วบ่พ่อ
ว่าย รถได้ยายว่าหวานหยังครับ
โอ้เอาจักหน่อยก่อนขันเดี๋ยวขันจักหน่อยก่อนเด้อ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าอ่าพ่อมากนะครับเนาะอ่ามื้อนี้เพิ่นก็ได้มีโอกาสออกมานั่งอยู่แจ้งๆลมโชยเย็นๆอยู่ใกล้ๆต้นมะขามนะครับเนาะต้นมะขามต้นนี้คือให้โชคให้ลาภมาแต่ก่อนนะครับ อัน นอนฝันดีป่ะพ่อเมื่อคืนนี่
ตัวสุดท้าย
โอ้ฝันฝันดีอยู่เป็นบ่
ว่า ว่ามันแปดห้าแม่นบ่ครับ
เออ ฝันแล้วบ่
บ่ฝันแล้ว เขาบอกกันนะเขาบอก
เอาบ่ บ่ฝันเฮ็ดจังได๋คือสิฮู้ซั่นนะ
เขาบอกว่า
โอ้เขามาบอกติ
ครับมันบ่แม่น แปดห้าบ่
อันผู้หญิงผู้ชายมาเอิ้นบอก
บ่แม่น แนวผมขอนำหมู่นี่ล่ะผมเลย
โอ้
เขาว่าจั่งซี้แหม
โอ้ขอน้ำพุ่มเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบ่
ครับ ผมเขาว่า
อืม
ฮ้วยอย่าให้แต่คนรวยเลยแหมให้คนทุกข์ก็ให้ได้แหม
เอ อ
ผมว่าจั่งซี้
เออ ซอยคนทุกข์คนยากเลยแหม่มันตีพออืม
ก็เลยบอก
อืม เพิ่นว่าจังไดบัดนี้ ผู้เพิ่นมาหาเพิ่นว่าจังได
บ่บ่บ่บอกบ่ว่าจั่งใดแต่ว่า
อืม
แปดห้านี่ สิบ่แม่นโตสุดท้ายของเราบ่ว่าซั้น
อืมเพิ่นว่าติ
ครับ
บ่เว้าพร่ำพร่ำเพลงอิหยังมาบอกเป็นตัวเลขเลย
ครับ
โอ้วางสั่นละเขาเลยเขาเลยอยากซอยเขาเลยมาบอกว่าติ
แปดเจ็ดสาม
ฮะ
ตัวหนึ่ง เขาบอกหลายมือจังว่าจนฝันว่าถือคุณแล้ว
อืม ติ
ฝันว่าถือเลขไอ้นี่นี่จังว่าหวยคือว่ามาหาได้ดอก
โอ
ว่าซั่นน่ะ
้คือปล่อยอยู่ว่าติ
ครับ
อืมสองตัวเขาบอกตัวเล็กก็พอ
แปดห้า
แปดห้า
เออตัวสุดท้ายนี่ว่า
อืมสุดท้ายสามตัวเขาบอกตัวเล็กก็พอ
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสาม
ครับ
โอ้โธ่มาบอกแปดเจ็ดสามอ่าอีพอบอกคักปานนั้นนะ
ครับ
อืมบอกคักบอกแน่ฝันฝันฝันบอกให้เขามาบอก
เขามาบอกกันละ
เขาเขามายืนบอกอยู่หม่องเก่านี่บ่
บ่ล่ะก็ก็ก็ฝันเป็นนิมิตเป็นหยัง
โอ้เป็นฝันแน่
ครับ
อันเครื่องฝันเครื่องบ่ฝัน
ครับ
โอ้อืมก็เลยเขาเลยมาบอกให้บอกฟังก็เลยว่ามันสิบ่เป็นตัวนี้บ่บัดนี้
อืม
อืมพ่อมากก็เลยถามหาว่ามาบ่เนาะซุ่มมาบัดนี้เอ้าลืมตัวละเนาะเดี๋ยวเสียนอันนี้เอาไว้ให้ซื้อข้าวต้มขนมเด้อเอาไว้ค่ามีผู้ผ่านไปผ่านมาให้เขาอันอันนี้ให้พ่อมากครับ เอฟ ซี ครับพอเอาเอาสาธุสาธุนี่ครับละยื่นใส่มือใส่มือให้ไว้ถ้าให้เพิ่นซื้ออยากซื้อกินค่าเพิ่นบ่มีคนมาหาเพิ่นค่ามีคนไปคนมาก็ให้เพิ่นฝากไปเพิ่นอยากกินหยังเนาะครับเนาะอันใดก็บ่ดีทอเงินล่ะครับให้เงินนี่ดีที่สุดนะครับเนาะเพราะว่าเลือกซื้อได้
ครับ
อืมอืมเลือกได้ค่าเพิ่นขี่จักรยานกับจักรยานก็ขี่บ่ได้
ครับมันล่ม
มันล่ม
<laughs> ขี่ว่าเก่งแล้วเดี๋ยวนี้
เออมันพาล่มบ่คือพามันล่ม
ถ้ามันล่ม
พามันล่ม
นี่จังว่าเขาเอาอันนี้มาให้
เออ เออ เอออันนี้ก็ขี่บ่ได้อีกคือเก่า
ขี่ว่าได้ครับ
เออโยกบ่ได้บ่มีแห้งโยกเนาะพอเนาะ
ครับ
อืมนะครับนี่คือ
มัน เอาไปให้เขาซ่อมเขาว่าโอ้ยซ้ำเจ้าเฮ็ด
อัน ครับ เออ
ว่าได้ดอกว่านั้น
เออเออมันมันใส่แห้งหลายเด้มันบ่ธรรมดาเด้เขารถโยกรถโยกใส่แห้งหลายนอกจากทุกมื้อนี่เขาเปลี่ยนมาแล้วเขาเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ให้แล้วแต่ว่ามอเตอร์ก็จักสิไปชาร์จไฟใส่ชาร์จก็บ่กล้าชาร์จล่ะครับตาก็บ่เห็นหุงบ่มีคนเฮ็ดให้ เอฟ ซี ครับนี่อ่าพ่อมากมาหาพ่อมากมื้อนี้เพิ่นก็อ่าติดตามชีวิตของพ่อมากเช่นเคยเด้อครับ เอฟ ซี ครับ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นเปลี่ยนเป็นเก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสาม
ก็ เก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่
ครับ
เอา คือว่าจั่งซั่นก็เอาอันมักมักบอกเฮ้อเขามาบอก
อันกันเดียวกันนะมันบอกมาหลายมือ
อันเดียวกัน อันเก้าเจ็ดสี่นี่เขาบอกแตะหลายมือติ
ครับบอกแต่ทำอิฐพุ่น
บอกตะต้องวดพุ่น
บอกแต่ผมว่าผมถือคุณละ
ติ
ครับ
โอ้ว่าถึกแล้วนะ
เออ
เก้าเจ็ดสี่เอา
ผมก็อยู่ในเฮียนละเออผมออกมา
ในเฮียนโอ้ อืม
ผมก็เดี๋ยวเห็นมันผมก็ว่าสิมาเบิ่งมันนะ
เออ เออมันมันเป็นอีหยังวะติ
มือบันว่าหันเอาแท้ๆพอตรงแม่นคน
โอ้
เอา
โอ้โต
เอาเอา
ถึกผีหลอก
ครับ
แล้วมันเป็นหยังบัดนี้มันเป็นมันบ่เป็นคนมันเป็นกลายเป็นอิหยัง
จักแล้ว
เอ้ามันไปไสล่ะบัดนี้
เจ็บเอาได้ได้บุคำ
โอ้ยเก็บมันจังไดมันสมกระดอกกระเดีย
เอานั่นคือว่ามักอยู่เขาว่าอยู่คำ
โอ้ยมันสมคักเนาะมันมันสมธรรมดา
บ่เมื่อนั้นคือว่ามัก
เออมักก็เอาไปใส่ต้มปลา
มัก เอาได้บ้านหูจักลูกเคยไปไปเว้าสุขฟัง
อืม เออ
ปะโถบ้านนั่นที่พ่อเฒ่ามึงเดี๋ยวนี้ว่าซั่น
เออ ออกทีวีพุ่นติว่าติ
เออมีผู้มาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ว่าติว่าซั่น
เออ เออ เออ
ปะโถ
เออ
เขาว่าว่า
ครับผม อืม
ดังกว่านั้นติว่าซั่นเฮ้ย
อืม
ที่ว่า
เอาบัดนี้สิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งอยู่ต้นมะขาม ว่าเป็นเลขตัวใด คือเกินไว้แต่ทีแรกพุ่นเนาะครับเนาะเอาบัดนี้ไป เอฟ ซี ครับไปเบิ่งอยู่ต้นมะขามอ่าพ่อไสวเห็นแปดศูนย์ตั้งแต่ที่แรกเลยครับเด้อเพราะว่ายืนอยู่ไกลปุ๊บเหลียวแวบมาเห็นแปดศูนย์ตัวเดียวครับ แต่ว่ามานั่งมือคักๆอ่าพอดึงภาพเข้ามาเลขแปดบ่เป็นเลขแปดครับเป็นเลขคล้ายๆเลขห้าเนาะครับเนาะเอาซีซีเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับ ตัวนี้ครับ มองเห็นที่แรกเป็นเลขแปดครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับตามมาเบิ่งตัวนี้เป็นเลขห้าที่แรกเป็นเลขแปดนะครับเนาะตัวนี้เป็นเลขศูนย์ครับเห็นที่แรกครับนี่เป็นเลขศูนย์มันหมกของครับแต่บัดดึงภาพเข้ามาแล้วมันบ่เป็นเลขครับถ้ามองมองด้วยตาเปล่าเฮานี่พอสบายสิเห็นเป็นแปดศูนย์นะครับเด้อแปดศูนย์นะครับเนาะอยู่น้ำกันเลยแปดกับศูนย์อยู่น้ำกันเลยครับนี่มันตาจากของเออเหลือไปซื้อบ่ครับค่อยเวียนจังซั่นกับบ่ฮู้นำเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับแต่ว่าสิเชื่อพอไว้ก็อ่าตามคันบ่เชื่อก็ผ่านไปบัดนี้เฮามาดึงภาพเข้ามาแล้วตัวนี้เป็นเลขห้าครับ เอฟ ซี เห็นบ่ครับเป็นเลขห้าแต่ว่าตัวเลขศูนย์บ่มีเลยครับมีห้าตัวเดียวคอมอครับมีตัวเดียวตัวซุ่มนี้บ่มีครับเนาะบ่มีตัวเลขอันนี้คืออยู่ต้นมะขามนะครับเด้อพอสมัยเห็นแตะกอนบ่เห็นต้นนี้นะครับเห็นอยู่ต้นหนึ่งครับเห็นอยู่ต้นหนึ่งต่างหาก เฮ้ยมันเห็นอยู่ต้นนี้ต้นเดียวนี่บ่ครับจังไว้กระจำบ่ได้คือกัน เอฟ ซี เห็นตัวไหนครับโอ้เห็นเป็นสามเก้าบ่ครับ เอฟ ซี โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี ก็เห็นเป็นสามเก้านะครับเนาะอืมเนี่ยเพิ่นเห็นเป็นสามเก้าคือกันเบิดครับสองคนสามคนอ่าเห็นเป็นสามเก้าคือกันครับ เอฟ ซี พุ่นนะสามเก้าเก้าเจ็ดครับเพิ่นเห็นคือกันอ่าเห็นคือกันเนาะครับเนาะอืมเพิ่นเห็นว่าสามเก้าอ๋อครับผมคน เอ บี เอ อี ครับเนาะอ่าเห็นเป็นสามเก้าแล้วคุณสมัยก็เห็นสามเก้านะครับคุณชายาก็เห็นเป็นเลขห้าตัวเดียวคือกันครับบัดนี้เอ่อเบิ่งไปมาคุณ เอ บี เห็นเป็นแปดสามเก้าครับผมนะครับเนาะเพิ่นเห็นหาตัวเดียวคือพอไหวพอไหวก็เห็นหาตัวเดียวครับ เอฟ ซี แต่ว่าเห็นเป็นตัวไหนก็ขึ้นอยู่กับสายตาคอมเมนต์ได้นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับตัวเลขของพ่อมากเพิ่นก็ให้มากเอ้าสามเก้านี่เก้าสามนี่บ่แม่นตรงกับเลขที่บ้านของพ่อมากเลยครับ เอฟ ซี ตรงพอดีนะครับเนาะตรงเลขของพ่อมากครับ เอฟ ซี ครับพ่อมากเอาผู้อาภัพผู้เหลือแต่เป็นผู้เห็นเห็นอาอย่างเดียวเนาะครับเนาะเอาเอาผู้อาอย่างเดียวนี่ล่ะไปเจ้าทออาภัพนะครับกระซำอาภัพแล้วเนาะเพิ่นอยู่ผู้เดียวครับ เอฟ ซี คนบ่ค่อยเที่ยวไปเที่ยวมา
คนมาตั๋วอยู่บ่เซา
ครับอืม
ว่านก็มาตั๋วอาปา
โอ้อืม
ให้ซีดเวทให้แล้ว
นะครับ
เอาทานอีกตั้งหาก
อืมเขาอันมาขอเอาบ่พอ
ว่ามันแต่ว่าสิมันสิเป็นเมีย
ของขวัญปีใหม่สงกรานต์นี้วันที่หนึ่งเมษายนถึงวันที่สิบสามเมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยเนาะครับเนาะเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย
วันของพระเทพคือว่า
เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยเฮาของขวัญปีใหม่พออ่ามากเพิ่นก็ให้ของขวัญไปคือส่งอ่าต้อนรับปีใหม่คือแปดเจ็ดสามเก้าเจ็ดสี่ส่วนสองตัวก็เป็นแปดห้ากับแปดหกนะครับเนาะส่วนมีตัวประกอบคือพ่อไสวได้เอาอ่าปัจจัยให้พ่อมากเพิ่นไว้ซื้ออยู่ซื้อกินสองเก้าสามตรงกับเลขที่บ้านของเพิ่นแล้วก็แปดสิบเอ็ดนี่เออสิบแปดนี่ก็คือเป็นเลขที่ทับที่ศาลของเพิ่นนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้บอกลาพ่อมากเดินทางต่อไปทำธุรกิจต่อนะครับเนาะเอาขอขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อมากครับสวัสดีครับ
อ่า